สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ เอางานของผู้ชายนะคะ รุ่นที่ขายดีนะคะ 3 แบบนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาอธิบายให้ฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบไหนเพื่อที่จะทำทรงอะไรนะคะ สามารถที่จะสั่งรุ่นนั้นได้เลย ราคาไม่เกิน 10,000 นะคะ ราคาไม่เกิน 10,000 แน่นอนนะคะ ราคานี้ก็จะพร้อมตัดแต่งนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมให้นะคะ อย่างเช่นเทปกาวแล้วก็การติดกิ๊บนะคะ ตัดแต่งทรงนะคะ ถ้ามาหน้าร้านก็จะตัดแต่งทรงทั้งตัวลูกค้าเองนะคะ แล้วก็ตัดแต่งทรงผมให้เหมาะกับลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นทรงที่ใกล้เคียงนะคะ กับทรงที่เลือกมาแล้วนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเป็นงานตัวไหนบ้างค่ะ นี่เลยนะคะ นี่เลยตัวแรก เอาตัวแรกเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวอธิบายนะคะ งานรุ่นนี้นะคะจะเป็นงานเลสนะคะ แล้วก็ขอบบางนะคะ มีน้ำหนักที่เบานะ มีน้ำหนักที่เบา อันนี้คือออกจากถุงนะ ไม่ทำอะไรเลยนะคะ ออกจากถุงมาจะเป็นแบบนี้ น้ำหนักคือเบามากก็เป็นตัวที่ขายดีที่หน้าร้านนะคะ ลูกค้านะคะสามารถที่จะติดเป็นเทปกาวได้นะคะ แล้วก็ติดเป็นกิ๊บก็ได้ค่ะ การตัดแต่งทรงสำหรับทรงนี้นะคะ เหมาะตั้งแต่ผมที่สั้นนะคะ คือสั้นสั้นคือขั้นสุดเลยนะคะ เป็นแบบสั้นชี้นะคะ ก็อาจจะยาวกว่าตำรวจทหารสักหน่อยหนึ่งนะคะ ประมาณเซนหรือ2เซนนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะออกมาดีมากๆเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องวัดขนาดให้เหมาะกับศีรษะเราก่อนในเบื้องต้นนะคะ รุ่นนี้นะคะ ผมจะมีแบบว่ามีความ curl นิดนึงนะคะ curl นิดหน่อยนะคะ ก็ตัดออกมาแล้วคือดูดีมากนะคะ ลักษณะของผมนะคะ มองอย่างนี้เหมือนบาง แต่พอเวลาที่ถูกน้ำนะคะ แล้วก็ไดนะคะ ตอนที่ตัดทุกครั้งนะคะ ต้องซอยออกเยอะมาก นี่ไม่บางนะ แต่ทำให้เบานะคะ แล้วก็มีความ full volume ดีมากนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาก็เริ่มอยู่ที่ 5,900 นะคะ ในขนาดของ 13 คูณ 18 เซนนะคะ ขนาด 13 คูณ 18 เซนจะเริ่มอยู่ที่ 5,900 แล้วก็เส้นผมนะคะ สามารถที่จะปัดได้นะคะ ปัดยกได้ประมาณอย่างนี้นะคะ จริงๆมันก็ยกได้อย่างนี้แหละ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องขอบ แต่ถ้าส่วนใหญ่เขาก็ซีเรียสเรื่องขอบกันทั้งนั้นนะคะ ก็มันก็จะยกได้แบบประมาณอย่างเงี้ย ปัดยกอย่างเงี้ยได้นะคะ ตัวนี้แนะนำเลยหนึ่งนะคะ รุ่นที่2ค่ะ เป็นรุ่นที่คล้ายกันเลยนะคะ ลักษณะของรุ่นนี้นะคะ จะมี หน้าเป็น PU แบบนี้นะคะ PU เนี่ยสามารถที่จะติดเป็นเทปกาวได้ หรือถ้าไม่ติดเทปกาวนะคะ ก็สามารถที่จะเย็บกิ๊บใส่เข้าไปได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดระบายอากาศเช่นกันนะคะ แล้วก็ผมของรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบสระแล้วตรง คือตรงมากนะคะ ก็คือแบบว่าถ้าใครชอบแบบ two block ปล่อยผมปกลงมานะคะ ติดเป็น ปัดนิดหน่อยพอนะคะ ไม่ถึงกับขนาดยกนะคะ รุ่นนี้นะคะ ใส่ได้นะคะ รุ่นนี้แนะนำเลยนะคะ ก็น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็แบบตอนผมเปียกหวีลงมานะคะ ก็ตรงเลยแบบนั้นเลยนะคะ ใช้งานง่ายมากเลยค่ะ ก็เช่นกันค่ะ ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ 5,900 เช่นกัน รู้สึกว่าชิ้นนี้จะเป็นเนี่ยขนาดเท่านี้คือ 5,900 นะคะ นี่คือ 13 คูณ 18 นะคะ 13 คูณ 18 ราคา 5,900 นะคะ นี่คือแบบผมตรงแล้วก็สีดำสนิทระบายอากาศดีมากนะคะ ที่เลือกมาเนี่ยคือเหมาะกับประเทศไทยเป็นอย่างมากนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใส่ไปเมืองนอกก็ได้ แต่ว่าถ้าในประเทศไทยคืออากาศร้อนเราจะเน้นเรื่องการระบายอากาศแล้วก็ใช้งานที่ง่ายนะคะ รุ่นนี้นะ นี่ ต่อมาค่ะ เป็นตัวใหม่นะคะ ตัวใหม่ที่เป็นงาน silk นะ งาน silk รุ่นนี้นะคะหน้าร้านนะคะ ตัดไปแล้วหลายคนนะคะ ก็ตัวนี้นะคะสามารถติดได้ทั้งเทปนะคะกิฟก็ได้นะคะ top ด้านบนก็จะเป็นแบบคล้ายศีรษะจริงเลยแบบนี้นะคะสำหรับใครนะคะ ที่มีผิวขาวนิดนึงนะคะ เวลาใส่อันนี้คือเนียนมากบอกเลยเนียนมากแล้วก็หลาย ๆ ท่านก็โอเคพอใจมากนะคะ ก็เลือกให้ขนาดที่พอดีกับเรานะคะ แล้วก็สามารถที่จะตัดแต่งทรงที่ยาวนิดนึงนะคะ ต้องไม่สั้นจนเกินไปนะ ถ้าสั้นๆเนี่ยจะไม่แนะนำรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดสั้นไปนะคะขอบมันอาจจะชี้ออกมาได้นะคะ ก็มันอาจจะไม่เหมาะนะ อันนี้ก็จะแบบว่าถ้าใครแบบว่าปล่อยผมได้นิดนึง ผมยาวนิดนึงทรง two block ลงมานะคะ ทรง mullet ก็ได้นะคะ แต่ว่าแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่แนะนำค่ะ ตัวนี้นะคะจะเริ่มต้นอยู่ที่ 8,900 นะคะ 8,900 เนี่ยจะขนาด 15คูณ20 นะคะ แล้วก็ 16คูณ18 นะคะ คือ 8,900 ค่ะ ถ้าใหญ่กว่านั้นก็ราคาก็จะ 9,900 อย่างเช่น 18คูณ20 ค่ะ อยากได้ลูกค้ารีวิวมาก แต่ว่าเข้าใจทุกท่านนะคะ คือเวลาที่เราใส่วิกไม่อยากให้ใครรู้นะคะ อันนี้เข้าใจแล้วก็ลูกค้าท่านที่ต้องการชมรีวิวนะคะ มีรีวิวของน้องเป๊ปนะคะ ก็อยู่ที่ต้นคลิปเลยนะคะ ก็เข้าไปดูเขาได้นะคะ ก็อันนี้ก็คือเสียสละเป็นอย่างมากนะคะ ก็ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ น้องเป๊ปนี่เป็นลูกค้ามาแล้ว 5 ปี 6 ปีเนาะ ก็โอเค อ่ะ โอเคค่ะโหช่วงนี้แบบว่าจะเลือกตั้งแล้วนะคะ ก็โอ้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ รอมานานแล้วนะคะ ก็เลือกใครนะคะ เราเลือกใคร เลือกใครเราไม่รู้แต่เราจะไม่เลือกคนที่ซื้อเสียงนะคะ คนที่ซื้อเสียงไม่ได้มาแบบ เพื่อพัฒนาแน่นอนนะคะ เขามา เพื่อมาเอาอะไรกลับไปนะคะ คนซื้อเสียงนะ ต้องฝากทุกคนไว้อย่าเลือกนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปแล้ว สวัสดีค่ะ